สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสาวบ้านขาม Channel ค่ะมื้อนี้เสาร์วันที่สิบ เก้าพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ อยู่ที่ตลาดนัดชมพู่บุตรอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ มื้อนี้เดี๋ยวสิคลิปนี้สิเอาใจสายหูนะคะ เนี่ยค่ะ หัวหูว่าเปิดไว้เท่าใดบู้นี่ตัวนี้ หูตัวนี้เปิดไว้หัวไผ่เนาะ มันก็อยากหูแต่อ๋อแถวนี้มิตรหูสายหูเลยเด้อ ตัว งัวไผ่เนาะค่ะ งัวตัวนี้งัวไผ่คะ งัวไผ่นี่ บ่รู้ ว่ามีไผ่หูนะคะอุ้ยอยากทายให้เบิ่งอยู่ค่ะแต่ว่าวิเจ้าของก็ต้องขอไปก่อนไปก่อนเนาะเดี๋ยวสิไปหาอุ้ยคือสิบูไปใดหือ ไปค่ะเดี๋ยวเฮาสิยาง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 นี่ค่ะหูตัวหนึ่ง คือเฮ็ดจังใดคือสิได้หูราคาสายหู อย่างนี้วะ นี่ค่ะตัวหนึ่งหูนะคะ หัวหูไข่น้อนี่ คลิปนี้เสียวใจสายหูนะคะ บ่เห็นเจ้าของค่ะ อ่าเดี๋ยวสียางเจิดเข้ามาอีกรอบหนึ่งละกันบ่เห็นเจ้าของเพิ่นอันนี้ตัวหนึ่งสายหูค่ะ สายหู คือบ่คือบ่เห็นเจ้าของ พ่อค่ะ อ่าหัวไผ่เนาะนี่ บ่ เปิดไปเท่าใดเนาะจ้านี่ สี่หมื่นบ่ โอ้นี่ตัวนี้สี่หมื่นนะคะ หัวทองวางบ่คะ หัวทองวางนะคะสี่หมื่น บึง สี่หมื่นนะตัวนี้ ค่ะโอ้นี่ เพราะน้องมันเป็นอย่างคือตั้งอันหัวเต่าหนึ่ง โอ้ สี่หมื่น แล้วตัวนี้เด้ ตีนตัวนี้เด้
ตัวนี้ของ
ของของผู้ใดผู้ค่ะแล้วตัวนี้เด้ค่ะพ่อ
เขาเป็นน้องปล่อยผมบอกว่าเดี๋ยว
โอ้ พอดีหนูอยากถามสายหูไหม อืมขอบคุณหลายๆค่ะพ่อขอบคุณค่ะ จะไปหาสายหูค่ะถามสายหูนะคะ อ๋อตัวนี้ก็เป็นยังไง ไปถามงัวสายหูค่ะ
เอาเงินหน่อยมาเบิกกันนะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว หูเข้าโบสนะตัวนี้ เอานะคะ พ่อสวัสดีค่ะ
ท้ายแน่
พ่อสวัสดีค่ะ
ท่าด้านหน้า
เปิดไปเท่าไหร่ค่ะนี่
สามหมื่นห้า
สามหมื่นหาทองว่างบ่คะ
พี่น้องเอาลงครับลงแล้ว
ทองว่างบ่
เรียกว่า
งัวสาวหรืองัวทองว่าง
ว่าสาว
งัวสาวบ่อ๋อนี่สาว สาวอ่าสาวโบดนะคะนี่ โบดหูค่ะ สูงอยู่ประมาณเท่าใดเนาะพ่อนี่
ยังน้อยจะขวดสองขวดเนี่ยเอา
นี่นะคะ เครื่อง ความ ค่ะ เครื่องดำนะคะสามสิบห้าต่อรองได้
ด้านหน้าคนพิการนะครับพี่ครับ
โอ้นี่ค่ะ กระดานหลังตรงๆนะคะ ขาวโบดนะคะ ตัวนี้
เครื่องมาสักคนนะ
สามสิบห้าต่อรองได้อีก
เดี๋ยวเขามาจอดเสียงาไว้ครับ
ฝากเบอร์โทรเนี่ยพ่อ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
แปดหกเจ็ด
แปดหกเจ็ดค่ะ
ห้าหนึ่งหกหนึ่ง
ห้าหนึ่งหกหนึ่งพ่อยังเนาะจ้า
พอเสียน
พ่อเสนค่ะงัวอยู่ใสเนาะพ่อ
ว่าจะตัว
งัวอยู่ตุอ๋อส่งฟรีจากกิโลพ่อ
โจโจเขามาทางไหนเที่ยวเลยโจ
สี่สิบโลค่ะผู้ใดส่งโอสนใจโทรหาพ่อเสนได้นะคะ อันนี้คือขาวโบดนะคะ สาวหน่อยขาวโบดตามคำตามที่บอกไว้นะคะ หนูหาให้เราเด้อเนี่ย ค่ะ สามหมื่นหาต่อรองใดผู้ใดสนอกสนใจโทรหาพ่อเสนใดค่ะ ไปค่ะย่างเจิดลงไปอีก หนูสิย่างหาสายหูให้พี่เขานะ นี่ค่ะ สายหูตัวหนึ่ง เวลามาตลาดนี่ก็ต้องย่าง ระวังระวัง เปิดไปเท่าใดวะนี่ บ่ค่อยบ่ค่อยเห็นเจ้าของเพิ่นแม่ค่ะเรางัวงัวส้นนี่สิเป็นงัวที่แออัดกันพอสมควรอ่ะ ก็เลยสิบ่สามารถที่สิย่างเข้าไปแบบได้ สิย่างเข้าไปยังไงวะ เห็นงัวอยู่เนาะ ย่างอ้อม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 ไป อ้อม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 ไป ไปพอสายหูค่ะ เดี๋ยวสินี่ค่ะเห็นสายหูตัวหนึ่งแล้ว พ่อสวัสดีค่ะเปิดไปเท่าไหร่คะนี่
เอาแต่แม่มันบอก
อ่าอ่ามันมีลูกบ่ อ๋อนี่ลูกเพิ่นค่ะ แม่ลูกเท่าไหร่คะ
แม่ลูกเจ็ดหมื่นสอง
แม่ลูกเจ็ดหมื่นสองลูกจักเดือนแล้วนี่เอาลูกคืองามแต่ โอ้ลูกหกเดือนกว่าลูกผูนะคะ แดงเหลี่ยมเหลี่ยมแดงเม็ดมะขามเลยนี่ อนาคตดีค่ะช่วงใดช่วงต่างดีลูกกระทบค่ะ อ๋อค่ะนี่ค่ะ ถ้าแยกเลยค่ะ
ถ้าแยกตัวนี้สี่เจ็ดครับ
สี่สิบเจ็ดค่ะถ้าแยกลูกที่เท่าไหร่หรอคะ
ลูกที่สองครับ
โอ้ลูกที่สองเดี๋ยวหนูยางเบิ้งเครื่อง อ๋อนี่เป็นเมื่อยแล้วเป็นนอนแล้ว พักผ่อน นี่ค่ะนี่นะคะโอ้ยหางค่ะเครื่องดำค่ะอืม ประกันทบประกันถอนนะคะ นมซีค่ะ อืมค่ะฝากเบอร์โทรนะค่ะ
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้าค่ะ
หกสี่สามเอ้ยหกสี่สอง
หกสี่สามหกสี่สองค่ะ
ห้าเก้าสองสอง
เก้าเก้าสองสองค่ะพ่อยังนะคะ
โอ
โอพ่อโอค่ะงัวอยู่ไสจ้ะ
อยู่ศรีสะเกษครับ
งัวอยู่ศรีสะเกษส่งฟรีจากกิโลคะ
ส่งพี่ ว่าจะซื้อครับส่งให้เบิด
อ๋อวัดตะราคาถือใจวัดตะโทรมาติดต่อวัดตะอยากใดวัดตะซื้อนะคะส่งฟรีให้เมิดพอละวานะคะนี่แหละค่ะสายหูค่ะเอาใจสายหูนะคะมูนี่ <laughs> โทษค่ะนี่ค่ะ งามๆค่ะสูงกับจูประมาณร้อยห้าสิบห้าบวกอยู่ ค่ะ มาค่ะไปต่อค่ะไปต่อ มาขาวโบดตัวนี้ค่ะ จ้า ตัวนี้บ่ โอ้ ส้นกันแล้วส้นพอพร้อมค่ะเปิดไปเท่าไหร่ค่ะ
สามสองห้าร้อย
สามสิบสองหาร้อย
ครับแม่ม่านหกเดือนแล้วครับ
โอ้งวดทองนะคะ งวดทองหกเดือนแล้วสามสิบสองหาร้อยผสมพอยังไว้
สมครบตัวอยู่บ้านครับ
อ๋อผสมก้มโตอยู่บ้านนะคะ เป็นงัวงัวไทยบ้านงัวไทยเฮาค่ะ ทองแล้วหกเดือนค่ะผลเงินยางโชว์ค่ะดำๆนี่ว่าเป็นตำนี้ดอกค่ะขี่งัวนะคะฝากเบอร์โทรนะจ้า
ศูนย์แปดเจ็ดครับ
ศูนย์แปดเจ็ดค่ะ
แปดหกสี่
แปดหกสี่ค่ะ
สามสามแปดหนึ่ง
สามสามแปดหนึ่งค่ะพ่อยังนะจ้า
ไปครับจตุ
พ่อพ่อปลายจัดตูผู้ใดสนอกสนใจโทรหาพ่อปลายจัดตูนะคะต่อรองได้บ่นี่ราคานี่
ได้น้อยหนึ่งครับ
ได้น้อยนึงนะคะเปิดว่าได้ผ่านหลายได้น้อยนึงส่งฟรีจากกิโลพอ
อันอันนี้นี่นี่อันนี้บ่ได้ไล่ค่ารถครับ
โอ้บ่ได้บ่ได้ซอยค่ารถเด้อค่ะราคานี่ก็คือผู้ใดสนใจก็เอารถมาขนเอาหรือว่าจะให้ไปส่งกับแต่ว่าก็ต้องมีค่ารถนิดหน่อยนะคะค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพ่อ ไปถามงัวโบดตัวนี้ขาวเพิ่นบอกว่าให้หนูเบิ่งงัวเท่าโบดให้แน่ ค่ะ เปิดไปเท่าไหร่เนาะจ้าเท่าโบดตัวนี้ เปิดไปเท่าไหร่ค่ะ อ๋อบ่แม่นงัวเพิ่นนะคะอ่าเห็นงัวอยู่ค่ะแต่ว่าบ่มีเจ้าของนะงัวตัวนี้เนาะ งามอีหลีค่ะงัวตัวนี้ นี่ค่ะเท่าโบดนะ สาวน่าจะสาว สวยค่ะสวย
เอาสำหรับเจ้าของรถทะเบียนบ อีกคันหนึ่งครับปอปาโมมา
ไงมา
สองสี่ สองเก้ากรุงเทพมหานคร
อืม งัวตัวนี้ของไผเนาะค่ะ
ปอปาโมมา
ของผมนี่แหละครับ
สองสี่สองเก้ากรุงเทพมหานค
เปิดไปเท่าไหร่ค่ะ
หาสองครับ
ร ขับไทยนี้ประกาศแล้วก็
หาสิบสองทองว่างกันบ่ค่ะ
ว่าได้ลูกตัวหนึงครับ
ขึ้นรถจะเข้าเลยนะ
อ๋องัวลูกหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ทองว่างบ่
ตอนนี้ท้องว่างครับ
งัวทองว่างหาสิบสองนะคะงัวตัวนี้
พร้อมผสมครับ
คืองัวพร้อมผสมนะคะตัวนี้สายหูค่ะ
เดี๋ยวลูกกระทบครับ
ลูกกระทบบ่นี่
แมนครับ
โอ้ลูกกระ
มันกับบ่แมนเชื่องว่าหูแท้ๆครับ
อ๋อบ่หูแท้นะคะเป็นลูกกระทบนะคะตัวนี้นะ
ครับ
โบสนะคะ
ผู้ใดไปเสื่องเสื่องบามันเนี่ย
ครับช่วงเกี่ยวเข่ากะวัวคุ้ยกะ
ออกมาเต็มเจอเลยครับตัวนี้ดีครับ
โอ
สี อึดอ้ยู่นะครับเนาะว่าอยู่เซ้าคือกันพี่น้องกะค่าเกี่ยวเข่า
ถ้าผสมบามันนี่ ต้องลูกดีเป็นโครงสร้างเพราะตัวนี้มันได้โครงสร้างแล้วเนาะ
เอาฉะนั้นแล้วครับนัดนี้
แมนครับ
หนูก็อยากย่างไปเบิ้งเครื่องเพิ่นอยู่ดอกแต่ว่า
ได้หน่อยหรือว่าได้บ่พ่อหรือว่าวันพ่อจะมาครับ
ได้บ่
เอานัดรุ่นกับเขามากันคือเก่าครับพี่น้องผู้หามากกับหามาอยู่นะครับ
เออพี่ เอาเครื่องมาให้หนูเบิ้งเนี่ย
อ่าแต่ละนัดกับสิบแน่นอนอ่านัดหน่อยนัดหลายครับ
สูงอยู่เท่าใดนี่ค่ะสูงประมาณเท่าใดนี่
อ่าถ้าพี่น้องเกี่ยวเขาเกี่ยวปลาแล้วก็ อ่ารับรองว่าหลายกันคือเก่าครับพี่น้อง เอาบอกกันต่อๆไปครับ
ผมประมาณร้อยหกสิบครับ
สูงร้อยหกสิบเนาะ
อ่าถูกมือวันเสาร์ครับพี่น้องเขามาซื้อ
ฝากเบอร์โทรได้ค่ะ
ศูนย์หกหนึ่งครับ
ได้เลยครับ
ศูนย์หกหนึ่งค่ะ
หกสี่เก้าครับ
หกสี่เก้าค่ะ
สองห้าศูนย์เจ็ดครับ
สองห้าศูนย์เจ็ดนะคะพี่ยังเนาะค่ะ
ใจครับ
พี่ใจง้วอยู่ใส่จ้ะ
จตุครับ
ง้วอยู่จัดตูพี่ใจจัดตูนะคะผู้ใดสนอกสนใจโทรหาพี่แล้วได้ ราคานี่เปิดต่อรองได้บ่ค่ะ
ได้ครับได้ครับ
อ๋อราคานี่ต่อต่อรองได้อยู่เนาะค่ะราคานี่ก็ได้เป็นราคาเปิดราคาอยากได้ค่ะผู้ใดสนอกสนใจโทรมาต่อรองราคาพี่แล้วได้นะคะพี่ขอบคุณหลายๆค่ะ มือนี้งัวเป็นส้มไหหาย นะคะมาเบิ่งบรรยากาศโดยรอบนะคะ เดี๋ยวเราสิปิดท้ายกันอยู่ตัวนี้ละกันของสำหรับคลิปนี้ พี่สวัสดีค่ะเปิดอยู่เท่าใดเนาะจ้านี่
เปิดไว้เจ็ดหมื่นหาต่อรองเลยครับ
เปิดไว้เจ็ดสิบหาต่อรองใด
ท้องสองเดือนครึ่ง
อ๋อทองสองเดือนเคือง
ประกันท้อง
ประกันทองประกันตำนี้
ประกันตำนี้ ลูกสองในท้อง
ลูกสองในทองผสมพอยังไว้ไหนเนี่ย
สูง วีโก้สองล้านครับ
วีโก้สองล้านสูงอยู่ประมาณเท่าใดคะ
ร้อยห้าสิบสอง
สูงร้อยห้าสิบสองนะงวดตัวนี้ค่ะเดี๋ยวเบิ้งเครื่องให้ค่ะ โอ้เครื่องดำค่ะหางเนี่ย เพราะว่าหนูประกายยางเขาไปไกล ฝากเบอร์โทรนะค่ะ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่งค่ะ
ห้าเก้าสอง
ห้าเก้าสองค่ะ
ห้าสองหนึ่งเก้า
ห้าสองหนึ่งเก้าค่ะ
ร้อยเอ็ดครับ
งัวอยู่ร้อยเอ็ดส่งฟรีจากกิโลคะ
ร้อยโลครับ
ส่งฟรีร้อยกิโลนะคะผู้ใดสนอกสนใจโทรหาห้อยยังเนาะค่ะ
เอ็ดครับ
ห้อยเอ็ด อ่าผู้ใดสนอกสนใจโทรหาหอยเอ็ดแล้วใดนะคะอ่าตัวนี้ค่ะราคาสีแดงสีแดงบักเม็ดบักขามค่ะแดงดีค่ะหนังหนาค่ะ อ่า ค่ะเลี่ยมม่องม่องค่ะทองละพร้อมค่ะซื้อหนึ่งได้สองนะคะราคาเปิดราคาอยากได้ซื้อผู้ใดสนอกสนใจโทรต่อพี่แล้วได้พี่ขอบคุณเลยสายค่ะขอบคุณค่ะ ไปต่อค่ะ ไปต่อทางไหน ต่อค่ะไปต่อ หนูสิยางเล่งมาทีง่วน เป็นกับต้นกันดีดี
ฮัลโหล ครับ อ่าอักษรใบไม้หอหีบเจ็ดสี่สี่สามร้อยเอ็ด
หูเห็นสายหูแล้วเอาใจพี่สายหูค่ะ พี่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 คนหนึ่งพี่คนหนึ่งเราอ่ะเราชอบเราเราบอกว่าเรามักงัวสายหูค่ะมื้อนี้หนูเอาใจพี่เด้อนี่ หนูสิทายสายหูให้พี่เลยนี่ค่ะพี่เบิ้งหนูอยู่นะ เปิดเท่าไหร่คะนี่ หกสิบห้าแม่ลูกบ่ค่ะ ลูกอีหยังน้อนี่ อันลูกเพิ่นผสมพอหยังมากคะ ลูกสติงเลค่ะหกสิบห้าแม่ลูกลูกจักเดือนแล้วคะ ลูกจักเดือนแล้ว ลูกสามเดือนลูกสาวสติงเล่ค่ะ อันนี้ค่ะสายหูนะคะแม่ลูกโคมนี่หกสิบห้าค่ะราคาเปิดราคาเบาๆ อ่าดูค่ะ ขาดน้ำเลี้ยงจักน้อย มันนั่น นี้นำถั่วมา ฝากเบอร์โทรเนี่ยค่ะ
ครับศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้าค่ะ
หกสามห้า
หกสามห้าค่ะ
ศูนย์สองห้าเจ็ดครับ
ศูนย์สองห้าเจ็ดห้อยยังเนาะจ้า
โอครับผม
ห้อยโอนะคะหัวอยู่ใสเนาะจ้า
อุบลครับ
หัวอยู่อุบลเขืองในส่งฟรีจากกิโลคะ ส่งฟรีจากกิโล
ส่งฟรี ทั่วไทยครับ
ส่งฟรีทั่วไทยว่าตะไดราคากันนะคะผู้ใดสนอกสนใจโทรมาสอบถามราคากันได้งวดตัวนี้สูงอยู่ประมาณร้อยเท่าไหร่คะ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบบวกอยู่นะคะโครงสร้างใหญ่ๆสายหูค่ะเอาใจสายหูนี่ค่ะลูกเพิ่นนะคะลูกสติงเล่ค่ะ ค่ะงามค่ะงามพี่ขอบคุณหลายๆค่ะ จากที่เคยยางขึ้นเทิงไปทางพุ่นกับสิยางลงไต่มาทางนี้นะคะ งามแท้ คู่นี้คืองามแท้เพิ่นสิบอกน้ำเฮา สวัสดีค่ะเปิดไปเท่าใดเนาะจ้านี่คืองามแท้
ตัวผู้จ้ะ
เอาผูบ่ โอ้นี่นี่
อนาคตพอพันจ้ะ
หัวผูอนาคตพอพันนะจ๊ะเปิดไปเท่าใดพี่
เปิดไว้สามหมื่นหกจ้ะ
สามหมื่นหกตัวละสามหมื่นหกเนาะ
แม่นจ้ะตัวนี้ตัวลูกมัน
ตัวลูกมันสามหมื่นหกอันนั้นแม่มันบอกโอ้อันนั้นโอ้ ตัวผู้นี่สามหมื่นหกตัวแม่นี่เด็กค่ะ ค่ะ โอ้เพิ่นว่าได้บอกราคาแม่ไว้เพิ่นบอกแต่ราคาลูกไว้พี่ฝากเบอร์โทรนะจ้า
ศูนย์แปดเจ็ดจ้ะ
ศูนย์แปดเจ็ดค่ะ
ศูนย์หนึ่งสาม
ศูนย์หนึ่งสามค่ะ
เจ็ดสามหกหนึ่งจ้ะ
เจ็ดสามหกหนึ่งพี่ยังแล้วค่ะ
ไปนะก็ตัวดีเดี๋ยวเลย ยางวนหนุ่มมาเลย
ค่ะเดี๋ยวสิยางอยู่ค่ะอ่า
ไปอยู่ข้างหลังมันถึงยาง
อยู่บ้านแค่ใหญ่จ้ะ
ค่ะงัวอยู่บ้านแค้นใหญ่นะคะ ค่ะ งัวอยู่บ้านแค้นใหญ่นะคะส่งฟรีจากกิโลเนาะ โอ้พูดนี่ค่ะนี่นี่นี่ค่ะนุ่มหน่อยนะคะอนาคตพอพันธุ์เบื้องหนังหนาหนาเบื้องเส้นหนังเพิ่นนะคะ
สิบเอ็ดเดือน
สิบเอ็ดเดือนค่ะสูงอยู่ประมาณเท่าไหร่คะ โอ้ร้อยสี่สิบบวกเบิ้งเบิ้งเด้อค่ะหนูประกล้าไปไกลเพิ่นบอกว่าข้างหลังก็มีงัวเขาใหญ่อยู่ค่ะแล้วก็ หนูก็เลยสิทายซ้ำนี่นะแต่ว่างัวตัวนี้เบิ่งเนี่ยค่ะอนาคตพอพันธุ์เนี่ยค่ะ เบิ้งหนังเลยค่ะ เดี๋ยวมอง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  ส่งฟรี พี่ส่งฟรีจากกิโลจ้ะ
สี่ร้อยโลค่ะ
ส่งฟรีร้อยโลนะตัวนี้ค่ะ ค่ะ แม่อยากหาหมื่นนะจ้ะ
ผสมได้เดือนกว่าจ้ะ
ผสมได้เดือนกว่าแล้ว อู้ หาหมื่นนะคะผสมได้เดือนกว่าแล้วตัวนี้ค่ะ ห้าหมื่น อ่าตุ้มตุ้มหนาแต่เป็นอันล่ำปีนะคะ สูงอยู่ประมาณร้อย ห้าสิบบวกอยู่แม่นบ่ สูงร้อยห้าสิบบวกกระดานหลังตรงตรงตุ้มตุ้มนี่นะสิเคยเป็นลำปีมาแม่นบ่คะ หายแล้วเนาะ หายแล้ว อืมเบิ่งเครื่องดำนะคะนมซีประกันทกประกันถอนนะ โบดมาเต็มค่ะ นาย อู้มาเต็มเลยเด็ดเบาตากับมีหูขามาเต็มหมดเลยค่ะ พี่ฝากเบอร์โทรอีกรอบเนี่ย
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สามสาม
สามสาม
ห้าห้า
ห้าห้าห้า
สี่สี่
สี่สี่พี่ยังเนาะจ้ะ
หอยครับ
อ่าหอยออยนะจ๊ะผู้ใดสนอกสนใจเนี่ยค่ะ ตัวนี้ค่ะ เบิงสีค่ะ สีเม็ดมะขามโบดมาครบเครื่องนะคะ นี่กับลูกไส้เพิ่นนะคะ นี่ค่ะ ผู้ใดสนอกสนใจโทรหาหอยออยแล้วได้นะคะ ต่อรองได้อีกแม่นบ่พี่ ต่อรองได้อีกค่ะ ลูกก็งามค่ะ อนาคตพอพันธุ์จ่าฝูงนั่นนี่ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ
สำหรับคลิปนี้ก็สิทิ้งท้ายด้วยภาพบรรยากาศอ่าของตลาดด้านด้านท้ายตลาดนะคะอ่าให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะคะก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอ่า สาวบ้านขาม Channel นำแน่เด้อค่ะ ฝากไว้เป็นลูกเป็นหลานนำจักคนแน่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านที่ให้การสนับสนุนและติดตามสาวบ้านขาม Channel ค่ะ